สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูก๊อฟก็จะมาสอนวิชาภาษาไทยนะคะ ค่ะวันนี้เราก็จะเรียนเกี่ยวกับการผันเสียงวรรณยุกต์นั่นเองค่ะ ในหน้าที่ ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบหก นะคะ คุณครูก็ขึ้นบนกระดานไว้ให้แล้ว ในหน้าที่ ยี่สิบห้า นี้นะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับการผันวรรณยุกต์นั่นเองค่ะ ค่ะ วรรณยุกต์นะคะ ก็มี เด็กๆดูนะคะ รูปวรรณยุกต์ก็มีไม้เอก มีไม้โท มีไม้ตรี แล้วก็มีไม้จัตวา แต่ละอันนี้เขาก็จะออกเสียงเอก แล้วก็เสียงโท แล้วก็เสียงตรี แล้วก็เสียงจัตวาอ่ะในด้านหน้านี้นะคะเขาก็จะมีคำมาให้คำก็คือจะมีพยัญชนะผสมกับสระนั่นเองค่ะอ่ะค่ะคำแรกนะคะเขาก็จะมีคำว่ากามาให้ เขาก็จะมีพยัญชนะตัวกอไก่แล้วก็สระอ่าผสมกันจะอ่านว่ากาทีนี้เราจะมาผสมกับวรรณยุกต์การผันวรรณยุกต์นั่นเองค่ะอ่ะ อันนี้เขาเราจะอ่านว่า กาไม่เอกกา กาไม่โทกา กาไม่ตีกา กาไม่จัตวากา ค่ะคำที่สองนะคะคำว่าจอเขาก็จะมีพยัญชนะจอจานแล้วก็สระโอเราจะอ่านว่าจอโอจอ แล้วก็จะมาผันวรรณยุกต์กันนะคะอ่ะจอจอไม่เอกจอ จอไม่โทจอ จอไม่ตีจอ จอไม่จัตวาจอ เราจะ อ่านกันว่าจอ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 อ่ะต่อไปนะคะคำนี้คำว่าบีเขาจะมีพยัญชนะตัวบอใบไม้แล้วก็สระอีเราจะอ่านว่าบออีบีอ่าทีนี้เราก็จะมา ผสมกับวรรณยุกต์นั่นเองค่ะอ่ะคำแรกคำว่า บีไม่เอกบีบีไม่โทบีบีไม่ตีบี บีไม่จัตวาบีเราจะอ่านว่า บี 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 ค่ะต่อไปนะคะคำว่าปูอ่ะเขาก็จะมีพยัญชนะปอปาแล้วก็มีสระอูเราจะอ่านว่าปออูปูทีนี้เราจะมาผันวรรณยุกต์นะคะอ่ะไม้เอกเราจะอ่านว่าปูไม้เอกปู ปูไม้โทปู ปูไม้ตีปู ปูไม้จัตวาปู เราจะอ่านว่าปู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  อ่าค่ะการบ้านนะคะเราก็จะให้เด็กๆนะคะทำในหน้าที่ ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบหก นะคะแล้วก็เด็กๆก็ฝึกอ่านกันด้วยนะคะแล้วอย่าลืมส่งการบ้านคุณครูด้วยค่ะสวัสดีค่ะ